อร่อยไหมคะ กูดไหมคะ
ว่าปูแต่งตัวให้หนี
พ่อไปไหนพ่อเดินไปเดินมานี่แหละ อุ้ยหู ในแอปเขาแต่งหน้าให้ไอวาออกมาสวยเชียว <laughs> มีมาดูดิ แอปมันใส่ตาใส่ขนตาให้ไอวา สวยเชียวดูดิ
ไอวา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 
ทำไมมีคนดูเธอตั้ง 7,000
นั่นน่ะสิ
มันทำให้ไอวาสวยกว่านี้
โอเค
ไอวาสวย ใช่
สวยใครสวยยกมือขึ้น นี่อันนี้อร่อยไหม
เอาไหม
อร่อย
มันไม่อร่อยอ่ะ
อันนี้
มันเผ็ด
อ๋อมันเป็นของผู้ใหญ่ไงลูก ไอวาคนนี้ใคร คนนี้ใคร
นี่
มีแล้วคนนี้คนนี้
อ๋อ
พูดได้แค่นี้มีก็ดีใจละ
พูดได้มากกว่านี้สิเดี๋ยวก็ดีใจมากกว่านี้
เราเป็นคนสดใสนะ โอ้คนดู 8,400 บีม ขายของเร็ว
เอามาเอา
พูดสรรพคุณแฮเรโกะไปยังอ่ะ
พูดแล้วเวลามีคนถามเราก็จะบอกไง น้องกี่ขวบแล้วขวบ8 เดือนค่ะ คนสวยค่ะ อ้าวพี่ธี พี่ธีมาอาจารย์สวัสดีครับ เอ้ยน่ารักให้ดูหนังไม่ได้
ดีนะถ้าเผื่อน้องเวลาน้องเขาร้องนะเขาจะวิ่งไปเป็นคนแรกเลย วิ่งไปดู
เล่า
แล้วก็ไปทำนี้ ก็ใส่น้อง แต่น้องก็ไม่หายร้องไห้หรอกนะ
คลอดมาจนน้อง1 ขวบแล้วทันไหมคะหมายถึงทันอะไรอยู่ไฟหรือไงคะทันนะ แต่ว่ามันจะกินเวลาไงจริงๆอะถ้าสมมติว่า เราอยู่ไฟตอนที่ เอ้ยลูกเราเป็นเด็กๆอะมันจะง่ายกว่าเพราะว่าเขาจะหลับเยอะไง แต่พอโตขึ้นนะบางทีเขา มันจะไม่ค่อยนอนแล้วไงแล้วเวลาอยู่ไฟทีมันอยู่ทั้งวันนะ บางทีแบบ9 โมงถึงบ่าย 3อะไรเงี้ยเพราะว่าเขานวดประคบอะไรอย่างเงี้ยให้เราด้วยไง งำ งำ น่ารักทั้งบ้านเลยค่ะ คุณเบญจวรรณนะคะ
เอาไหม
เอาไหม เอาไหมคะ อ้ำ มาดูความสวยอัยวาแน่ๆเลย อ๋อ 8,400มาดูอัยวานะ อู้ยเต็มหน้าช่วยใช่ อ่ะลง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  ฮึบ